แดงยัง
กดแล้ว What the
เห็น เห็นแล้ว
ลองที่ถนนดู
มาแล้วแต่เครื่อง แต่เครื่องบินมายังไม่มา
มาแล้ว โหมดเอมันทำอะไรไม่ได้ผลหรอกปะโถเอ้ย เฮ้ย ไปต่อเลยพวกเคแพ้ ไป เริ่ม เริ่มใหม่ครับ มันมีเป็นสองใบมันมี มันมีหลายมันมี
แบตมันหนัก แบตมัน
มันมี มันมีสี่ใบพัดแล้วทำไมมันไม่ยกขึ้นอ่ะ
แบตมันหนัก
แหวนโคตรหนักเลยเอาจริง
<laughs> เราใช้รถแบตรถบรรทุก ตอนนี้เราใช้แบตรถบรรทุกลองอยู่ว่ามันใช้ได้ไหมตอนนี้เดี๋ยวเราสั่งซื้อแบตมาใหม่นะ
เออ อืม
แบตมันก้อนเล็กแบตมันก้อนตัวนี้มันหนักเกินไป
ปล่อย ปล่อยดูไหม
มันไม่บิน
ระวังอ้า
อ๋อ
ใจเย็นโอ้โห